นี่ ที่เขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่เป็นประจำนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเริ่มสนใจในตัวคุณแล้วนะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลย เพราะว่านี่คือสัญญาณว่าเขาเริ่มสนใจในตัวคุณแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าที่เขายังไม่มั่นใจไม่แน่ใจ คนคนนี้อาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของความรักมาก่อน เคยผิดหวังมาก่อนนะ หรือเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาก่อนนะ หรือเขาอาจจะมีความกังวล กลัวว่าคุณเนี่ยมีใครอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะคิดว่าถ้าเกิดคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ก็กลัวว่า คุณจะรู้สึกดีๆกับเขา เพราะแค่คุณรู้สึกเหงา หรือเขาอาจจะกลัวว่าคุณนะอาจจะมีคนหลายๆคนมีใครหลายๆคนหมายปองอยู่นะคะก็เลยมีความกลัวมีความกังวลมีความสับสนเท่านั้นเองนะหรือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีกำแพงมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกสับสนลังเล แต่ถ้าถามว่าที่เขามาแอบส่องแอบมองนะแอบจ้องคุณอยู่ทุกวันนี้นะมันเป็นเพราะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอบตรงนี้เลยว่าเขาเริ่มรู้สึกดีๆกับคุณมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเลย ที่เขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะเขาสนใจในตัวคุณเพราะเขารู้สึกดีกับคุณเพราะเขามีความรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเลยแต่ก็ยังมีกำแพงนะตัวเขายังมีกำแพงที่เขาไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยหือไม่ค่อยอือดูนิ่งๆเพราะว่าเขาไม่อยากจะแสดงออกอะไรมากเกินไปเพราะยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแต่จริงๆลึกๆรู้สึกสนใจคุณเข้าให้แล้วรู้สึกพิเศษกับคุณเข้าให้แล้วแต่ยังเก้ๆกังๆกักๆไว้เพราะว่ายังไม่แน่ใจหัวใจตัวเองเท่านั้นเองค่ะ แต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณได้มาทำให้ใจเขาปั่นป่วนเขาให้แล้วนะคุณมาทำให้เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเขาให้แล้วนะ ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะแล้วก็ถ้าเกิดแชร์ออกไปแล้วเขามาส่องอีกมากดใจนะมาแอบดูอีกก็ต้องบอกเลยว่านี่ก็คือสิ่งที่การันตีแล้วว่าเขาแอบสนใจคุณอยู่จริงๆแล้วเผลอๆถ้าคุณแชร์คลิปนี้เขาอาจจะว้าวุ่นใจเลยทีเนี้ยเนาะ